ถึงหลังเวทีแล้วครับ
มาเรียกมาลื้อมาซื้อมามาลองกันได้
ลื้อได้ไหม
โอ้ยนี่โรงเรียนเหรอ
ลื้อกับอัว มาครับมาครับ
มันไม่ไกลอ่ะถ้าจะหิวก็เดินมานี่เนาะ
ใช่ มาคร
ลมัไหมนี่
บ หืม
เป็นห้องกลาง
หลังเวทีอ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ่าวตุ้ย
หยังลูกซื้อหยัง
เบิ่งกางเกง <laughs>
แม่ซื้อกางเกงในแม่น้อง
บ่ กางเกงจะเบิ่งกางเกงข่อยนี
เอาสวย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 ่ เลย
ไปเตียง ใส่
เอาคือสีงามเถอะ
เอาใส่หลังห่าน
เอองามงามงาม
ใส่หนังแต่งหน้านั่งชิวนั่งนอน
นี่ งามงาม
ร้อยสี่สิบบาท
นิ่มดีงาม
แมน
เอาซื้ออยู่ร้าน
ยูโรไปใส่
อยู่ร้านว่าสิกางเต็นท์บัดนี้รถเข้าไปแล้วเพิ่นก็สิ
อ๋อกางเองเลยเตะ
แม่นจ้ะน้อง
เฮ็ดเองโลดเดี๋ยวของมาก่อนหมู่
น้องก็กางเองซุมื้อ
อืม
แม่ก็ช่วยเฮ็ด ถ้าอยู่คนเดียวจั่งสิได้เฮ็ดได้
อืม
บ่อยากให้ไปจ้างเพิ่นเสียดายเงิน
ป่ะเฮา
งั้น กางเองเลยวันนี้
โอเค บักยุกิ
จ้า
โอ้ย
นี่คนแต่งหน้าก็สวยมาก
ไหนที่อยู่ที่นอนเราอยู่ไหนนะ
นี่ของกินบ่
หลายแห้งตลาดหลายครับ อ๋อครับอ๋องานวันเกิดพระเอกวัด
กินแล้วจะดีได้ไหมเนี่ย
เราอยู่ซอยนี้นะ
กินตอนนี้ได้ไหมนี่
อะไร
ขนมจีนที่บ้านมาเยี่ย
อยากกินก็โอ้ยอิ่มอยู่ตรงไปก็
ขนมจีนที่บ้านห้าสิบโลไหม นี่ไงพี่เปาอ่ะ
เปา
ครับ
ข้างหลังมันมีเป็นตลาดน้ำหลังโดมที่เราวนมาจอดรถอ่ะเขาแบบไปไปดูสิมีของกินมีอะไรด้วย
บ้าเหรอ อ๋อ แม่เรายังกินไม่อิ่มหรอตอนนี้
ไม่มีเผื่อจะถ่ายคงถ่ายคลิปอะไรอย่างงี้
อ๋อเนี่ยถ่ายหลังเวทีนี่แหละแม่
เอาแล้วเหรอพอแล้วพอแล้วก็พอ
ครับ
ก็ไปเดินอีกไหมนี่
ฮะ
ไปเดินอีกไหมนี่
ไป
นี่ไงกำลังจะไปเดี๋ยวปันวางก่อน
จะไปซื้อ
จะไปเดินอยู่เพราะว่าซื้อของมาแล้ว
แก มีชีวิต
จ่ายค่าเสียหายเพิ่ม
อ้าวอีจังไม่เอาบ็อกเซอร์ใส่กระเป๋ากูล่ะ
ไปซื้อใหม่ไปเร็ว
โอ้ยบอกว่าเอาใส่กระเป๋ากูก็บ่เอาใส่ไม่ได้ก็ได้ นั่น
ผู้เอาบ็อกเซอร์ซื้อใช้ป่ะ มานี่ วันนี้เราก็อยู่ทำเลเราก็ได้อยู่นะ
ไม่เราดูข้างหลังก่อนได้ไหมเราค่อยไป
อ๋อ
ดีเดพี่แขกไว้แล้ว
ได้จ้ะ
พี่แขก สวัสดีค่ะ
หลังห้าเลยหลังห้า
อันอิ่มอยู่เดี๋ยวจะไป
อืออือ
ตอนนี้อิ่มอยู่
เอาไปเซเว่นก่อนแหม
แม่แม่มาวามาเลยไปเดี๋ยวจะไปเซอร์อยู่
กินข้าว
เลี้ยวซ้ายหน่อยเด้อเต้นเปล่านั่น น่ะทักทายแม่ว่าแม่นั่น โอ้
หนามัน
ป้าอีแคทมาเอ้ยอีอันปอบมาเลิศแท้พวก
คุณให้เฮ็ดตื่นก็มูเนาะ
อุ้ยเลินเดือนตะคักเดือนว่าบ่คักเนาะ
เจ้าหนวดไปเจ้าหนวดไปบ้านหนวด มาไปนี่
บ่ทันมาดอกซุมนี้มันมาอีอันหิมะกะตกคั่นตัว
นี่ยาย
หิมะกะตกสุขสันต์วันเกิดพระเอกวัดนะครับ
สวัสดีครับ
มาแล้วกินขึ้นหลายแท้ แม่กัญญาสวัสดีครับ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 
มาตักเอาแล้วก็ เอาอัน หมูทอด
ว่าอันเดี๋ยวก่อนจะกินอันกินอันเก่าว่าทันได้ออกอยู่
เอาหมูทอดมาตักเอา
เด้อเดี๋ยวฉันสิมาอีกอยู่รอบหนึ่ง
อันนี้ฟ้าอยู่ไสนี่
เดี๋ยวจะตายก่อน
สิได้เออเออสิได้มาอีกอยู่ มันพอได้เบิดง่ายหรอกคุณได้บักหลายหนึ่ง
กินน้ำยา
โอ้ยเต็มเลย
ซิมบักหมี่
ใส่
นี่น้ำยาเยอะๆ
แล้วเป่าลูกโป่ง สิมาแอบแบวใส่ลูกโป่งเฮ็ดหยังหนูนั่น
กับเบื้องหน้าเขาแน่
อันนี้น้ำยาน้ำยาป้ามันบ่เนี่ย
ปลากับกะทิ
เอาเปรียวถือไว้ก่อนแป๊บนึง
อร่อยมาก
ว่าสิไปย่างตลาดไหมของของหลายหลาย
อื้อตำยา
มาน้ำยาแบบข้น
แล้วว่าเป็นหวานซื่อๆมันนัวใช่หวานนัวหวานฉ่
เบิ่งพี่น้อง ปื๊ด น้ำยาแบบข้นน่ะจริง
คิดพอเมื่อวานเนาะ
กูคิดพอดว่าวันกูไปย่างเขาไปกินตลาดนะอุ้ยน้ำกูเป็นน้ำเขามาให้กูกิน
อันซุปเขาเห็ดขายจานละงี้จานละสี่สิบบาท
อย่าง เออนั่นแหละจังได๋จะกล้าเฮ็ดขาย
ร้านเดียวกันน่ะล่ะเมื่อวาน
เติมแตะน้ำซื่อๆอันขนาดเขาสิมีน้ำปลาเห็ดตั้งมาให้กินติเนาะ
จังได๋จะกล้าเฮ็ดขายแต่จานละสี่สิบ
ยกหม้อไปเลยเฮา
สุดยอดเลย
ยกหม้อเลย
อร่อย
เดี๋ยวจะมาอีก
แล้วพักวันนี้ มีเทิงแตงเทิงนี่เทิงผักซี่เทิงกระถินเทิงบักทั่วเทิง
มา ผักคู่กับฉันอีหลีเบิ่งนี่ผักชีลาว
เทิงบักทั่วเทิงอันผักไป
นี่นี่นี่ที่เด็ด
ว่าเป็นร้านบุฟเฟ่ต์กับว่าปาน
บักแปบ
ที่เด็ดนี่ผักชีลาวนี่
กินน้ำจีน คนได้แล้วปลาเพิ่นอันจัด
เดี๋ยวมาใหม่ไปย่างก่อน พระเจ็บเปียวไปหา ซื้อของเล็กๆ
มากินนะมากินเอาตักเดี๋ยวตักไปแบ่งไปให้ที่
ไม่เดี๋ยวไปย่างมากินกันครับ
บอเป็นเพื่อนสิเอาไปตั้งไว้นะแม่
ครับ
ที่เอาไปที่เปล่า
ฮะ กินแล้วหลายหลายมื้อนี้กินหลายแห้ง
ข้างไหนเฮาข้างไหน
ไปเฮา บน
หนาว เฮ้ยวันนี้ร้อนมากเลยเนาะ
ใช่ อุ้ยหลอดไฟเมื่อกี้จักบาทวะ
ตอนที่สิบ
เออไปซื้ออยู่เพราะว่าอันนั้นมันมันหนักไหม อันหลอดใหญ่ๆน่ะไหม
นี่บอกเสือโต๊ะอยู่หน้าร้าน
คือว่าถือมาให้นำเนี่ย
ตกร้านตกอยู่หน้าร้านอีกต่างหากว่าจะเป็นเพิ่งรถเด้ตกอยู่หน้าร้านเพิ่นเลิศ ซื้ออยู่ดอกอีกซื้อมาอีกอยู่เด้ แต่ว่าเราต้องซื้อในโลตัสอะมันค่อยจะแบบนี้
โอ๊ย เป็นหยังต้องโลตัสใส่ตลาดนัดบ่ได้สามตัวร้อยบ่ได้ติ
ไม่ได้สวัสดีครับ
โอ้ยเราบ่เหม็นเดี๋ยวบ่ทันได้อาบน้ำอยู่
บ่
รถไหนมาจะใส่
บ่เหม็นดอกกุยซื่อๆ
โอ้ย เดี๋ยวผมกางเต็นท์แป๊บหนึ่ง
เอาก็ย่างเลยย่างไปแน่ทางพุ่น ยูโร อิหยังนั่นที่หยังคือทั้งหัวนั่น
ยอมผมพี่ปอ
โอ๊ย
แก่แล้วเหรอทำไมย้อมผม
เต้นผู้ใดนี่ยูกิ
ต้นน้ำจ้ะ
อ๋อ ผู้ใดโทรมาแม่อ๋อแม่คือโทรมาให้หยัง ครับแม่ เนี่ยปอก็ออกมากับฟิล์มเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ย ก็เนี่ยก็มาด้วยกันเนี่ยตอนเนี้ย นี่ค่ะ อยู่หน้างานครับ
แอดมินใหม่
โอเคครับ
เขาไปน้องแอดมินก็ได้
นั่นไงเห็นอีจังอยู่นั่นไง โอเคครับครับ
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแอดมินใหม่นะครับอันนี้น้องยังเกาะ
น้องแป้งค่ะ
น้องแป้งอันนั้นน้องยังเกาะ
ไม่จ้ะ
น้องแป้งกับน้องไม้
น้องไม้ เป็นไดน้อเป็นตาอยู่กับสาวหน่อยได้มุมปีบ่น้อ
ม่วนอยู่จ้า
ฮะ
ม่วนจ้า
อย่าฝ่าว่ามวนมันเพิ่งสองมือเอง
แม่นบ่อย่าบอกว่ามวน
มายังไงนี่ลูก
ก็มารถตู้อะจ้ะ
มารถตู้
แม่น
มารถตู้สวัสดีครับ
โอ้ย
โอ้ย
อันนี้ก็ไล่สุด
มันมีรถตู้ต่างหากมันบ่
แม่นจ้ะ
ปั๊บปุ๊บปั๊บกับไปน้ำกันนี่บ่
ก็แล้วแต่โอกาส
อ๋อ ตันแง่ทั้งหลังยังไง
โอ้ยเนาะ
กินข้าวไปลูก
กินละจ้า
ข้างหลังขนมจีนวันเกิดพระเอกวัดเต็มเลยนะ
จ้า
นั่นแหละ
ไปใช้นอกจากนี้
อันนี้สิไปหาเลาะอีสกบาทก่อนแม่
หนักเลยยังมาตาย
แม่ <laughs> ไปเฮาไปพอกันไหม ครับ แล้วสิมาอั่นเจาะชีวิต อันแอดมินใหม่อยู่
เสื้อเหลืองง่ายมากนะ
เดี๋ยวเอ้ยบัดเวทีมึงคือว่าเหลียวเห็นบัดผู้ชายอยู่ไกลไปไหนมึงก็เหลียวเห็นเนาะ
เออ
เวทีละถามกูอยู่
บ่ บ่ต้องถามว่าเวทีรถรถ
เออรถอยู่ใส่
รถ เดี๋ยวจำจำกันมือซ้ายนี่
ดูรถด้วยนะไม่ใช่ดูแต่ผู้ชายนะแต่รถต่ำนะคะ
เดินออกมาฝั่งซ้ายแล้วก็เดินมานี่
ซ้ายตลาดน้ำอยู่ข้างหลัง
เอาปะ
ถ้าถ้าคนจะตัดผมต้องไปทางนี้
ใครสิ
จำไว้เนี่ยรถบ่ได้อยู่
อันนี้ตลาดของกินเนี่ยตลาดของกินเคยมาแวะอยู่
รถบ่ได้อยู่พุ่นเด้อยู่นี่
นี่รู้แล้วอยู่ในโดม
ไม่บอกพี่เปียวไงรถไม่ได้อยู่นู่นนะอยู่นี่
เปียวรถอยู่ในโดมด้วยนะ
ปะครับปะ
ไปเดี๋ยวค่อยตัดก็ได้พรุ่งนี้อยู่ในมอเราก็ไปไปลูก
เราจะไปยูเนียนมอลล์
นี่ก็จะไปค่ะ
เขาจะไปกันนะ
ใช่จะไปดูคอลเลกชันใหม่เอา
เขาจะไปกันพรุ่งนี้เกาอีกแล้วอย่าเกา มีร้านยาเดี๋ยวซื้อยาไป
มันเก่าอีหยังดอก
คันมันก็ต้องเกาสิ
อ๋อเหรอคาราแม่ต้องซื้อคารามายไหมครับ ตอนกลางคืนทาคารามายไว้แหมมันจะได้เย็น
เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง ว้ายบอมแบมมาอีกแล้ว
เดี๋ยวถ้าซื้ออันใหม่มามันก็เขียนให้ใส่
ลบรถลบรถลบรถ อาบแล้ว
ครับ
โอเคครับ